ครับเราจะมาดูวิธีการ calibrate ตัวหน้าจอ BC360A1 นะครับ หรือว่าตัว BC580E4 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ว่าเราจะ calibrate ตัวหน้าจอตัวนี้ยังไงนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ดูนะครับ วิธีการกดนะครับ เรากดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับ จะขึ้นคำว่า Setup นะครับ แล้วเราก็กด Enter อีกทีนะครับ จะขึ้น F1 นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Enter อีกทีครับ ก็จะเข้าไปที่ F1.1 F1.1 ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวค่า cap หรือว่าน้ำหนักสูงสุดที่ใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราจะ calibrate เราบอกว่าเราใช้น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนโดยการกด Enter อีกทีนะฮะ ให้ตัวเลขกระพริบนะครับ แล้วก็กดตัว select เพื่อเลื่อนหลักนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนโดยใช้เปลี่ยนค่านะครับ โดยการกดปุ่มแทนะครับ หรือลูกศรขึ้นนะครับ ไล่ไปเป็น 0 นะครับ แล้วก็ไปที่หลักพันนะครับ แล้วกดเปลี่ยนให้เป็น 1 นะครับ อันนี้เราบอกว่าน้ำหนักสูงสุดที่เราใช้งานคือ 1,000 กิโลนะครับ เราก็กด enter นะครับ พอได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่า division หรือว่าความละเอียดในการอ่านนะครับ อันนี้เราก็กดข้ามไปก่อนนะครับ เป็น f 1.3 ก็คือจำนวน point นะครับ เราตั้งไว้เป็น 0 นะครับ เพราะจะ calibrate แค่ 2 point คือ 0 กับ span นะครับ กดลงมาอีกก็จะเป็น cal นะฮะ ตอนนี้เราจะ calibrate มันนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ให้ตัวเลขกระพริบนะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นเลข 1 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ อันนี้จะขึ้นคำว่า e scale e scale คือ empty หรือว่าตอนที่ถังเป็น0หรือว่าถังเปล่านะครับ เราก็ต้อง confirm ว่าณเครื่องชั่งของเราหรือในถังจะต้องไม่มีของอยู่นะครับ เราจะดูตรงนี้เป็นตัว load cell ที่ผมเซตไว้นะครับ ไม่มีของอยู่นะครับ เราต้องการ calibrate zero นะครับ เราก็กด enter นะครับ ก็จะรอนับประมาณ 10 วินาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็บอกให้เรา add load นะครับ add load เราก็เอาน้ำหนักขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมมีก้อนน้ำหนักตัวนี้นะครับ วางในเราชั่งหรือว่าถังชั่งนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วเรากด enter นะครับ เขาก็ถามว่าน้ำหนักที่เราวางเข้าไปเนี่ยคือเท่าไหร่ สมมุติว่าเราวางเข้าไป 200 แล้วกันนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวเลขว่าเป็น 200 นะครับ กดเลื่อนหลักโดย select นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนค่าโดยการกดตัวปุ่มแทนนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ รอเหมือนกันครับ ประมาณ 10 วินาทีนะครับ Pass ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ calibrate ผ่านแล้ว แล้วก็กด zero ออกจากโปรแกรมเลยนะครับ กดออกอีกทีฮะ ทีครับ จนเข้าหน้าจอปกติ ตอนนี้ก็คือน้ำหนักที่เรา calibrate ไว้ 200 เห็นไหมฮะ พอเราเอาน้ำหนักออกนะครับ ก็จะลงเป็น0แล้วน้ำหนักขึ้นนะครับ ก็จะได้ 200 แค่นี้เองครับ เป็นการ calibrate ง่ายๆของตัวหน้าจอ Weighing Controller นะครับ ขอบคุณครับ